พี่โมชอบแกงเขียวหวานเลยเอาแกงเขียวหวานมาใช่ไหมคะ
คือ ใช่ใช่มันคือปกติอะ ขนมจีนน้ำยาเนี่ยแกก็ชอบใช่ปะ ชอบแม่บอกอะนะ แม่บอก แกงส้มเนี่ยมันต้องเป็นใต้ๆหน่อย ความจริงมันขาดอย่างเดียวคือขาด
อืม
ขาดอะไรนะหน่อไม้ดอง อืมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม ชอบหน่อไม้ดอง นะฮะเขาไปบอกคนที่รู้จักผมไง ว่าให้ทำให้ด้วยวันครบรอบสามปี
หมายถึงใครเป็นคนไปบอก
เออ เขามาขอมาขอส่วนบุญ มา
หมายถึงว่าพี่แตงโมไปเข้าฝันนี้เหรอคะ
อ่าบางคนที่สื่อกับพี่ได้เขาก็เขามาขอส่วนบุญ
อ๋อเขาไปสื่อกับใครคะพี่เต้
มา เอาเป็นว่าไม่ได้สื่อกับพี่โดยตรงโดยอ้อมโดยอ้อมโดยอ้อม
อือฮึ แสดง
เราไม่อยากไปพาดพิงเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหากับเขามากกว่า
อืมเขามาสื่อว่าอะไรบ้างคะ
ก็ถ้ายังไงถ้าจะมาทำบุญให้เขาเนี่ยให้เอาตามเนี้ย มีขนมห่อใบตองขนมหวานขนมไทยอ่ะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา
อืม
แล้วก็ถ้าแกงเขียวหวานได้ก็แกงเขียวหวาน แล้วก็แกงใต้ก็คือแกงส้มใต้
อืม อือฮึ
แต่แต่ผมไปหามาสองสามตลาดแล้วมันไม่มีอ่ะหน่อไม้ดองอ่ะ แต่ก็เลยกลายเป็นแกงส้มแบบผสมผักหลายๆอย่างด้วยกัน
จริงๆเขาอยากกินแกงส้มหน่อไม้ดองอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เลย
อื
แกงส้มหน่อไม้ดอง
ม ค่ะ
อืมถ้าใครใครมีก็เอามาให้เพิ่มเติมนะเพราะวันนี้มันครบรอบสามปี
อืม
บอกพี่เต้หาไม่ได้ไปหามาสองตลาดแล้ว
ตอนที่พี่แตงโมไปหาเนี่ยเขาสดใสไหมคะหรือว่ามีความเครียดเลยมีความกังวลเลยไหมคะ
ตอนที่มาหาเมื่อวันที่หนึ่งฮะหนึ่งกุมภาเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเหมือนปลุกให้ตื่นอ่ะ
ค่ะ
ให้มาดูกล้อง เพราะพี่ก็ขี้เกียจดูอ่ะเพราะว่ามัน
อืม
หนึ่งภาระงานเราก็เยอะใช่ป่ะ ภาระงานเราก็เยอะเราก็ขี้เกียจดู แต่มันนอนหลับหลับไม่ได้ต้องตื่นแล้ว ต้องตื่นแล้ว
อืม
ต้องตื่นแล้ว
แต่เขาดูดูเครียดไหมคะพี่แตงโมดูแบบกังวลไหมหรือว่าเขาก็สดใสยินดีอยู่ดี
อ่าอ่าอ่าไม่สดใสฮะ
ไม่สดใสเลย
ครับผมเขาเครียด
เครียด
เขาคงเครียด
พี่แตงโมมาสื่ออย่างอื่นด้วยไหมคะถึงเรื่องเอ่อแบบความยุติธรรมทวงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่มีแรงขนาดนั้นหรอกครับ
อื
คงไม่มีแรงขนาดนั้นฮะเพราะว่าการที่วิญญาณจะสามารถสื่อสารได้ขนาดนี้
ม
ต้องมีคนทำบุญหนักๆให้
อืม
อย่างเช่นทอดกฐินกองใหญ่ๆสร้างพระอุโบสถอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งมันต้องใช้เงินหลายล้าน
อืม
พี่เต้เชื่อว่าพี่โมก็ยังไม่ได้ไปดีถูกไหมคะ
ยังยังไม่ไปยังไม่ได้ไปยัง ยังหาความยุติธรรมอยู่เพียงแต่ว่า วิญญาณมันก็เขาคงทำอะไรไม่ได้มาก
อืม
อืมอย่างมากก็ไปหาคนที่ เขารัก แต่ก็เป็นแบบในรูปของเสียง อยู่ในรูปของความฝัน ซึ่งเขาก็จะต้องมีแรงบุญของคนที่ยังยังอยู่เนี่ยต้องเข้าใจว่าโลกแห่งวิญญาณเนี่ย เขาทำบุญไม่ได้ ต้องเฉพาะคนที่รักเท่านั้นเขาถึงจะทำบุญได้แล้วก็ต้องทำบุญให้ถึง